โรงเรียนบ้านกระบี่ ตั้งอยู่ที่หมู่ ห้า บ้านกระบี่ ตำบลหนองหญ้าลาด อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ มีเขตบริการดังนี้ บ้านกระบี่หมู่ ห้า บ้านกระบี่หมู่ แปด บ้านป่าไม้พัฒนา และบ้านกอก วิสัยทัศน์โรงเรียน ภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านกระบี่ มุ่งส่งเสริมการศึกษาให้ได้คุณภาพมาตรฐานสากล นักเรียนเป็นคนดี มีคุณธรรม สืบสานวัฒนธรรมไทย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม นำสื่อเทคโนโลยี ประยุกต์ใช้ให้สอดคล้องกับภูมิปัญญาท้องถิ่น มีทักษะชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง บูรณาการสู่ประชาคมอาเซียน พันธกิจ หนึ่ง จัดและส่งเสริมสนับสนุนเพื่อให้ผู้เรียนมีโอกาสเรียนรู้ตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างทั่วถึงและอย่างต่อเนื่อง สอง ส่งเสริมสนับสนุนการใช้เทคโนโลยีและภูมิปัญญาท้องถิ่นเพื่อเพิ่มศักยภาพในการเรียนรู้ของผู้เรียน สาม บริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นแหล่งเรียนรู้ของผู้เรียนและชุมชน สี่ นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนนักเรียน เอกลักษณ์สถานศึกษาพอเพียง อัตลักษณ์ สะอาด มีระเบียบ สุภาพ ตรงเวลา ก้าวหน้าแบบพอเพียง คำขวัญโรงเรียน เรียนดี กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม นำวิถีพอเพียง สีประจำโรงเรียน ชมพู ฟ้า ชมพู หมายถึงความรักความศรัทธา ฟ้า หมายถึงความสดใสร่าเริง ความหมายรวมหมายถึงมีความตั้งใจใคร่รู้และใฝ่หาความสุขในโรงเรียนเพื่อความสำเร็จของชีวิต อักษรย่อโรงเรียน กจุด บจุด ปรัชญาโรงเรียน นัตถิปัญญา สมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญา ความหมาย ผู้มีปัญญาเปรียบเหมือนมีแสงสว่างคอยนำทางชีวิต จัดการศึกษาระดับชั้นอนุบาลถึงป หก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คน อนุบาล สี่สิบ คน ประถมศึกษา หนึ่งร้อยสอง คน ภายใต้การบริหารงานสถานศึกษาโดย นายสนิทจำปาทิพย์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกระบี่ วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ปัจจุบันมีจำนวนข้าราชการครูจำนวน แปด คนดังนี้ หนึ่ง นางสาวดวงตะวันศรีหบุตร ครูชำนาญการพิเศษ วิชาเอกประถมวัย สอง นางสนทนาบุญกันหา ครูชำนาญการพิเศษ วิชาเอกการประถมศึกษา สาม นางสาวบุษรินทร์จีนาวัน ครูชำนาญการพิเศษ วิชาเอกภาษาอังกฤษ สี่ นางจันยาอินตา ครูชำนาญการพิเศษ วิชาเอกประถมวัย ห้า นางนิชการบางใบ ตำแหน่งครูวิชาเอกคณิตศาสตร์ หก นายอรัญ วรรณพฤกษ์ ตำแหน่งครูวิชาเอกวิทยาศาสตร์ เจ็ด นางสาวสุดารัตน์สารโท ตำแหน่งครูวิชาเอกภาษาไทย แปด นายทวีวัฒน์สุพล ตำแหน่งครูวิชาเอกการประถมศึกษา จำนวนบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สี่ คนดังนี้ หนึ่ง นายเกรียงไกรมณีพงศ์ ตำแหน่งพนักงานราชการวิชาเอกคอมพิวเตอร์ สอง นางสาวพรพิมลภูมิลักษณ์ ตำแหน่งพี่เลี้ยงเด็กพิการ วิชาเอกภาษาอังกฤษ สาม นางสาวจิรวรรณหลงชิน ตำแหน่งลูกจ้างชั่วคราว วิชาเอกคณิตศาสตร์ สี่ นางสาวจิรวรรณดวงเพ็ง ตำแหน่งธุรการโรงเรียน วิชาเอกประวัติศาสตร์ แบ่งการบริหารงานโรงเรียนออกเป็นสี่ฝ่ายดังนี้ หนึ่ง ฝ่ายบริหารงานวิชาการ หัวหน้างานนางนิชการบางใบ สอง ฝ่ายบริหารงานแผนและงบประมาณ หัวหน้างานนางสนทนาบุญกันหา สาม ฝ่ายบริหารงานบุคคล หัวหน้างานนางสาวดวงตะวันศรีหบุตร สี่ ฝ่ายบริหารงานทั่วไป หัวหน้างานนางสาวบุษรินทร์จินาวัน โรงเรียนบ้านกระบี่ เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลหนองยะลาด เข้าร่วมโครงการโรงเรียนประชารัฐคอนเน็กอีดี โรงเรียนคุณธรรม โรงเรียนบริหารการจัดการ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนวิถีพุทธ
จัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง Active Learning ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ครูผู้สอนได้ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่สอดคล้องความสามารถและความต้องการของผู้เรียน ฝึกทักษะกระบวนการการคิดวิเคราะห์ แยกแยะ ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ และสื่อประกอบการเรียนการสอนที่ผลิตขึ้น ได้แก่ การจัดการเรียนรู้โดยใช้เกมเป็นฐาน Game Based Learning หรือ จี บี แอล ที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้ใช้แนวคิดในการคำนวณ เพื่อแก้ปัญหาตามสถานการณ์ต่างๆได้ อันเป็นพื้นฐานในการนำไปสู่การแก้ปัญหาในชีวิตจริง ผ่านบอร์ดเกมและไอเดียคิด การจัดการเรียนรู้คณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ ที่เน้นให้ผู้เรียนได้ฝึกปฏิบัติกิจกรรม ได้ลองผิดลองถูก จนได้คำตอบของปัญหา สามารถใช้อุปกรณ์ เครื่องมือ ในการทำการทดลองวิทยาศาสตร์ได้อย่างชำนาญ นอกจากนี้ ครูผู้สอนโรงเรียนบ้านกระบี่ ยังมีนวัตกรรม หรือรูปแบบโมเดล ในการจัดการเรียนการสอน ที่มุ่งแก้ไขจุดด้อยของผู้เรียน และพัฒนานักเรียนให้มีทักษะในด้านต่างๆ อาทิเช่น ทักษะการอ่าน ทักษะการเขียน ทักษะการคิดวิเคราะห์ และทักษะทางสังคม สอดคล้องกับจุดมุ่งหมายของการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนบ้านกระบี่ ได้จัดกิจกรรมโครงการฝึกทักษะอาชีพให้กับนักเรียน ในโครงการหนึ่งห้องหนึ่งโครงงานอาชีพ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้ทักษะการประกอบอาชีพในอนาคต ฝึกทักษะวิชาการควบคู่กับการปฏิบัติจริง ส่งเสริมให้นักเรียนได้ใช้เวลาว่าง ในการเล่นกีฬาออกกำลังกายนันทนาการทุกวัน ผ่านกิจกรรมโครงการกีฬาสีภายใน กีฬากลุ่มเมืองกัน ผลงานที่ภาคภูมิใจ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนบ้านกระบี่ มีผลการทดสอบระดับชาติโอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ค่าเฉลี่ยสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนบ้านกระบี่ ได้ผ่านการประเมินและรองรับคุณภาพภายนอกของสถานศึกษา จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน หรือ สมศ ระดับปฐมวัย ระดับดี ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับดี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับรางวัลโรงเรียนคุณภาพมาตรฐาน กิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย โรงเรียนมีการปรับปรุงภูมิทัศน์ ให้มีความเหมาะสม น่าอยู่ น่าดู น่าเรียน เอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน
September.